สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่หาดใหญ่กันนะคะ จะไปแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะไปลูกแล้วก็แม่นะคะ ยายจ๋า นี่ค่ะ ถึงหาดใหญ่กันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ เย้ ดีใจจังเลย นี่นะคะบรรยากาศรอบๆสนามบินหาดใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็จะพักที่หนึ่งคืนนะคะ ที่ด่านนอก นี่ก็วันรุ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราพักโรงแรม อยู่ที่ด่านนอกนะคะ ติดกับด่านมาเลเซีย นี่ที่เห็นก็คือนี่นะคะ ที่ตรงที่เราจะไปจอบพาสปอร์ตข้ามด่านกันเนาะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆด่านนอก ก็จะประมาณนี้นะคะ การเดินทางเราจะใช้แท็กซี่นะคะ เพื่อจะไปส่งเราที่จุดจอบพาสปอร์ตนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นบนรถแท็กซี่แล้วนะคะ ที่จะไปจอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนผ่านมาได้ดี แวะทานข้าวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านไทยนะคะ อยู่แถวๆปีนังนะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ดูนางบอกว่าอร่อย ดูหน้าแปลกๆเนาะ อาหารอร่อยมากค่ะร้านนี้ ใครที่จะไปมาเลเซียก็ก่อนจะนี่นะคะ ก่อนจะเข้าแบบ เลยปีนังไปนิดนึงนะคะ จะเข้าไปอีโปเงี้ยก็แวะทานได้นะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก นางชอบมากเลย กินโชว์นะคะ ดู <laughs> นี่ค่ะก็ขับรถมาเรื่อยๆ นี่จะเป็นอุโมงค์นะคะ นี่จะเข้าเมืองอีโปแล้วก็จะต้องทุกคนจะต้องผ่านที่อุโมงค์นี้นะคะ นี่ค่ะถึงบ้านเรียบร้อย ก็บรรยากาศที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขับรถชมทุ่งนาท้องนาตามประสาบ้านบ้านนะคะ ค่ะ ก็จะรอติดตามต่อไปนะคะ บ๊ายบาย